นี่คือรถบัสที่วิ่งในน้ำได้ มาชมรถบัสท่องเที่ยวสุดแหวกแนว สามารถวิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ มอบความสะดวกสบายพร้อมประสบการณ์รูปแบบใหม่ให้กับผู้โดยสาร สามารถนั่งชมวิวทิวทัศน์บนบก และบนผิวน้ำได้ในคราวเดียวกัน ตัวรถผลิตขึ้นจากวัสดุที่มีคุณภาพ พร้อมใส่ระบบช่วยเหลือต่างๆ ไว้อย่างครบครัน จึงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยในขณะเดินทาง เจ้าสิ่งนี้มีชื่อว่า Amphibus เป็นยานพาหนะที่สร้างโดยชาวดัตช์ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ทั้งบนบกและในน้ำ และได้รับการขนานนามว่าเป็นโครงการขนส่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับเมืองกลาสโกว์โดยเชื่อมโยงชุมชนทั้งสองฝั่งแม่น้ำไคล มีเส้นทางเดินรถจากไคลด์แบงก์ไปยังศูนย์การค้าเบรเฮด เป็นนวัตกรรมยานพาหนะที่พัฒนาและสร้างโดยบริษัท Amphibian Transport ในประเทศเนเธอร์แลนด์ เมืองไนเมเคิน ทางบริษัทได้พัฒนาแอมฟิบัสขึ้นมาโดยมีการเริ่มนำไปใช้ในการท่องเที่ยวตั้งแต่ช่วงปี สองพัน เป็นต้นมา แอมฟิบัสจึงเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมที่น่าสนใจจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครให้กับผู้โดยสาร